สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะมาจะพามาดูบ้านพร้อมที่ดินในเนื้อที่หนึ่งงานเจ็ดสิบเก้าตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับราคานี้สามารถต่อรองคุยกันได้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางจะมาแปลงนี้นะครับไอ้ที่เราเห็นอยู่ใกล้ๆตรงโค้งนะครับนั่นน่ะเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับมันเป็นวัด ที่มีหลวงพ่อโต องค์ใหญ่ๆใหญ่มากเลยครับเนี่ยนะอยู่ตรงเนี้ยห่างจากตรงเนี้ยประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็เลยจากวัดเนี่ยออกไปมันจะเป็นเทศบาลอยู่หน้าปากทางเข้านะครับเทศบาลของตำบลหนองตากยาเลยติดกับเส้นสามสองศูนย์เก้านะครับห่างจากแปลงที่ดินตรงเนี้ยประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับถ้าขึ้นไปเส้นสามสองศูนย์เก้านะครับเลี้ยวซ้ายไปประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตรนะครับจะเป็นเซเว่นเอ่อเป็นเซเว่นและตลาดชุมชนใหญ่ๆนะครับมีตลาดนัดด้วยนะตลาดนัดเขาจะมีวันเสาร์ประมาณนี้ครับเป็นตลาดนัดใหญ่ๆเลยอะนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยเมตรเข้ามาอย่างเงี้ยสะดวกสบายแปลงที่ดินตรงนี้พร้อมบ้านเนี่ยครับอยู่ในเขตเทศบาลครับผม มีความเจริญมากนะครับแล้วเส้นสามสองศูนย์เก้าเนี่ยมันจะมีรถเมล์รถประจำทางรถตู้แบบนี้ครับ อ่าวิ่งมาวิ่งผ่านนะครับสามารถลงแล้วก็ ต่อรถเข้ามาใน ในบ้านตรงนี้ได้เลยครับมีรถประจำทางผ่านเป็นรถตู้นะครับ อ่ามาจากกรุงเทพครับ มาจากกรุงเทพสายใต้เนี่ยมาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดกิโลห่างจากอำเภอท่ามะกาเนี่ยประมาณสัก อ่าสามสิบกิโลห่างจากอำเภอท่าม่วงเนี่ยประมาณสามสิบเช่นเดียวกันครับอ่าเราเราเข้ามาตรงนี้เลยนะครับเริ่มจากตรงนี้มันเป็น เป็นเพื่อนบ้านนะครับเขาทำอู่ซ่อมรถเนี่ยเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับอู่ซ่อมรถแล้วก็บ้านคนเนี่ยทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็ยาวพืชไปติดถนนใหญ่นะครับติดถนนเส้นสามสองศูนย์เก้าเลยนะครับส่วนด้านข้างๆเนี่ยจะเป็นแปลงมัน นะครับเนี่ยใกล้บ้านเราไอ้กำแพงขาวๆเนี่ยใช่เลยครับกำแพงสูงๆเนี่ย บ้านที่ผมกำลังจะทำการขายเนี่ยยาวไปนู่นนะครับ ส่วนด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันจะยาวอยู่ที่สี่สิบสี่นะครับด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยมันจะมีความกว้างอยู่ที่สิบหกเมตรนะครับผมโอเคปะทางผ่านเข้าที่ดินหรือบ้านที่ผมจะทำการขายเนี่ย เป็นทางคอนกรีตส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านทั้งนั้นเลย นะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นสวน สวนอ่าสวนมะม่วงที่เขาล้อมรั้วนะครับ เป็นขอบเขตของเขาอย่างดีเลยนะครับ นู่นอ่ามีรถผ่านมาด้วยนะครับส่วนเนี่ยถังของเทศบาลเขามาเก็บขยะ อ่ะเมื่อกี้ผมให้ดูทางซ้ายของบ้านผมจะให้ดูทางขวา นะครับเนี่ย นี่ก็เพื่อนบ้านนะครับไอ้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาเลี้ยงวัวอยู่ตรงเนี้ยครับ เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับติดกับกำแพงเราเลย นะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมวาดกล้องแป๊บนึงปลืด เราวนอยู่หน้าบ้านนานแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าบ้านแล้วครับส่วนหน้าบ้านเนี่ย เนี่ยก็จะประมาณนี้เป็นสแตนเลสอะไรแบบนี้เป็นประตูเลื่อนใหญ่ๆนะครับสูงประมาณนู้นเลยนะครับบ้านเราก็จะเป็นทรงประมาณนี้มันมีทั้งหมดสามห้องนอนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับโรงจอดรถจะอยู่ทางขวามือนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบอกทิศก่อนก่อนจะเข้าบ้านนะครับทิศใต้เนี่ยจะอยู่ท้ายบ้านทิศเหนือติดทางนะครับซ้ายมือเป็นทิศตะวันออกครับผมพอเดินเข้าบ้านมาแป๊บนึงก็จะเป็นทางอ่าเขาเรียกอะไรนะ คอนกรีตเนี่ยครับ เทเป็นลานกว้างๆอย่างนี้เลยซ้ายมือของตำแหน่งบ้านเนี่ยจะเป็นศาลพระภูมิ แล้วส่วนตรงนี้มีต้นมะม่วงต้อนรับหน้าบ้านอยู่หนึ่งต้นนะครับ ปึ๊บวิ่งเข้ามาตรงนี้บันไดขึ้นเนี่ยจะเป็นสามขั้นแบบนี้เลยครับเขาจะปูเป็น อ่าเขาเรียกอะไรเนี่ย กระเบื้องครับปูกระเบื้องประตูเปิดเป็นสองประตูเป็นบานสวิงนะครับก่อนจะเข้าบ้านเนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนครับเนี่ยเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งแต่ตรงเนี้ยอ่าไม่มีใครอยู่เขาก็เลยทำเป็นห้องพระนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้แอร์เขาให้นะครับเขามีสามห้องเลยแอร์ นี่เลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เลยในห้องนะครับฝ้ายกชั้นนะครับห้องเนี่ยน่าจะกว้างประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรครับผม ปึ๊บเราถอยออกมานะครับ พอถอยออกมาไปเราเข้าบ้านกัน พอเข้าบ้านมันก็จะเป็นห้องรับแขกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนอยู่สองห้องคู่นะครับเนี่ย ปุ๊บเราเราเข้ามาปั๊บ ภายในบ้านทาสีชมพูนะครับ เนี่ยสี่ สี่เมตรคูณสี่เมตรเช่นกันครับ ตรงนี้จะเป็นเป็นบานหน้าต่างที่ทะลุไปห้องแรกนะครับนี่นี่เป็นหน้าต่าง ปึ๊บ เราหันเลยนะครับปึ๊บเดี๋ยวเราพาออกไปนะครับไปนี่ห้องที่สองนะครับ ห้องที่สามก็จะประมาณนี้อยู่ตรงนี้ครับติดกับห้องที่สองสามห้องเนี่ยจะทางเดียวกันเลยเขาเรียกอะไรนะแนวเดียวกันเลยครับสามห้องเรียงเลย อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งมีแอร์สามห้องนะครับห้องสีชมพูฝ้ายกชั้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม สี่เมตรคูณสี่เมตรครับห้องนอน อ่ะพอมาอีกนิดนึงเราก็จะเดินเข้ามาถึงห้องครัวก็จะเป็นบานสวิงนะครับบานบานเปิดอย่างนี้เนี่ยนะครับบานสวิงผลักเข้าผลักออกพอเข้ามาปุ๊บซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแยกส่วนนะครับมีสองห้องหนึ่งห้องสองห้องเรามาดูห้องซ้ายมือนะครับอันนี้เป็นห้องสุขานะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยส่วนใกล้ๆพัดลมอ่าพัดลมปรับอากาศตรงนั้นนะครับ มันจะมีรอยร้าวนิดนึงนะครับอ่ะโอเค ไป ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องอาบน้ำครับ ห้องใหญ่เลยแหละห้องนี้ครับ น่าจะสามเมตรคูณสามเมตรนะครับเนี่ย โอเคไป เราถอยมาแป๊บหนึ่งผมจะวาดตรงนี้ปุ๊บก่อนออกหลังบ้านตรงนี้จะมีซิงค์นะครับซิงค์ล้างจาน และที่วางเตาแก๊สอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้นะครับข้างบนเป็นฝ้ายกชั้นนะครับ เรามองออกไปทั้ง ที่ผมเดินเข้ามาตรงโน้นเนี่ยครับถ้าเรามองออกจากตรงนี้ก็ประมาณนี้เห็นแบบนี้ครับเนี่ย นะครับไปเดี๋ยวผมพาเดินออกไปดูนอกบ้าน ประตูหลังเขาก็จะเป็นบานสวิงนะครับ พอมาออกจากหลังบ้านปุ๊บเนี่ยครับจะเจอต้นมะม่วงหนึ่งต้นสองต้นนะครับสามต้น เนี่ยครับข้างหลังก็จะเตียนๆอย่างเงี้ยครับ เขาล้อมรั้วหมดเลยนะครับ สี่ด้านเลยครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้หน่อยนึง นี่โรงรถเขากว้างนะครับ นี่ เขาทำวิ่งยาวตามบ้านมาเลยครับผม อ่าเดี๋ยวผมมาให้มาดูตรงนี้มันจะได้จบคลิปตรงนี้นะครับ ส่วนข้างบ้านถ้าเราหันหน้าก็ที่อยู่ซ้ายมือ นี่ครับนี่ข้างบ้านก็จะประมาณนี้ สนใจก็ติดต่อผมเข้ามานะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับ ผมคุณเอกนะครับ ทักทายกันเข้ามาดูนะครับสนใจบ้านหลังนี้นะครับเดินทางสะดวกครับบ้านหลังนี้ ไปได้ทั้งรถส่วนตัวและก็รถประจำทางนะครับมีครับมี โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ